เรียกได้ว่าสถานะหัวใจยังเป็นสีชมพูไม่เคยเปลี่ยนและยังคงความชัดเจนขึ้นเรื่อยๆสำหรับคู่ของนางเอกเบอร์ต้นอย่างแอฟทักษอรและนักแสดงหนุ่มรูปหล่อรุ่นน้องอย่างนนกุลชานนท์ที่ทั้งคู่ได้ออกมาเปิดตัวได้สักพักแล้วแต่ก็ยังไม่ได้ใช้คำว่าสถานะแฟนแต่ความหวานของทั้งคู่ก็มีออกมาให้แฟนๆได้อิจฉาทั้งประเทศล่าสุดนะครับกับโมเมนต์ดีต่อใจเมื่อทาง account Instagram ของโพลิพัทนะฮะได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอในขณะที่หนุ่มนนกุลถือของตามแอฟทักษอรนะฮะมายันกองถ่ายพร้อมระบุแคปชั่นว่าผู้จัดการหัวใจตามมาดูแลถึงกอง #3แซ่บ บอกได้เลยครับใครที่เห็นคลิปนี้ทำเอาใจฟูกันสุดๆล่าสุดนะครับชาวเน็ตก็ได้แหกเข้ามาคอมเมนต์นะฮะทำงานเหนื่อยๆพอเปิดมาเห็นโอ้ยมีความสุขเขามาแจกการ์ดงานแต่งกันเหรอคะตายอย่างสงบศพเป็นสีชมพู สมกับเป็นผู้นำว่าที่หัวหน้าครอบครัวเลยทีเดียวไม่เพียงเท่านั้นนะครับตอนอยู่ในสตูเนี่ยแอฟทักษอรเนี่ยก็โดนพ่อหนุ่มกรรชัยและแม่ชมพู่เนี่ยต่างแซวกันไม่หยุดเลย
แขกรับเชิญค่ะ
เออเมื่อเช้าใครมาส่ง
ฮะ
เมื่อเช้าใครมาส่ง
พ่อดูไม่ทันวันหลังจะให้มาใหม่
พ่อโพลิพัทเขาลงแล้ว
จริงเหรอ
เอ
เขาถือของเขามาส่งมึงไหมเหรอ
อ พ่อเปิดดูเลย
จริงป่ะ
ส่งอยู่เหรอพ่อ
เออ
พ่อทำอะไร
กำลังหาอยู่เนี่ย
<laughs>
แฟนกันก็ต้องถือของมาส่งให้กันโถ
ยังไม่ได้ตอบเลย เพลงอะไรคะอะไรคะ
แม่
เอามาส่งมารับไหม
ไม่แต่ตามหลักก็ต้องมาปะวะพ่อไม่งั้นจะมารถอะไรอ่ะถูกป่ะถ้าเขามาส่ง
เออมาส่งต้องมารับใช่ไหม
ก็ต้องก็แม่ก็ต้อง
คราวหน้าแม่บอกเขานะว่าตามหลักต้องมารับนะ
ตกลงมารับใช่ไหม
ไม่กล้ามาแล้วค่ะตอนแรกอาจจะมาแต่มันไม่กล้ามา
ไม่รู้ว่ามาจะได้ถามว่าไปไหนกันต่อ
เอาจริงๆนะครับคู่แอฟกับนนกุลเนี่ยถือว่าเป็นคู่ที่น่ารักมากๆเลยแล้วก็ ไม่ค่อยเจอข่าวเสียหายนะครับสองคนนี้ก็น่ารักกันดีแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็น่าสงสารนะฮะสองคนเนี่ยมักจะเจอข่าวดราม่าเกี่ยวกับเรื่องอายุที่ไม่สมกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นเรื่องที่ชาวเน็ตคิดไปต่างๆนานาครับแต่ว่าเท่าที่เราดูเนี่ยเขาสองคนเนี่ยดูแลกันดีนะครับและช่วงหลังๆเนี่ยมักจะมีคลิปสั้นนะครับเขามาตอบกันมีถามตอบอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องของความรัก สำหรับคู่นี้ครับก็ต้องดูกันต่อไปนะครับแต่ตอนนี้ยังไงเราก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วกันที่เชียร์ให้คู่นี้ให้รักกันไปนานๆนะครับผมแล้วก็มาเปิดตัวเป็นแฟนกันอย่างเต็มปากกันสักทีหนึ่งแฟนคลับเนี่ยรับรองว่าโอ้โหกรี๊ดกร๊าดกันสนั่นแน่นอนเลยครับ